สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Banana Eat นั่นเองคือสีแดงหนีก่อน คือสีแดงอะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาหนีกล้วยกัน หนีพี่เทนหนีหนี
ผมก็อยู่
พี่เทนหนี
ผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่ไหนไม่รู้
วัยรุ่นช่วยด้วย วัยรุ่นอีกหนึ่งคนกำลังจะตาย
เราต้องหนีนะครับเพราะว่า
อาช่วยด้วย
มีคนโดนนะครับ มาแอบตรงประตูดีกว่าครับ มา เวลาเหลือน้อยเราจะได้ออกไปได้เลย นั่นเองครับ
What?
หัวใจเหลือหนึ่งแล้วเหรอ
ชิบหายแล้วจะตายแล้ว
ทำไมหัวใจเหลือหนึ่งเร็วจังอะ
เอาก็กล้วยมันพุ่งมาหา
แล้วกล้องให้ดูไม่ได้นะครับนะ Escape ได้แล้วหนี
พระเจ้าช่วย กล้วยประตูอยู่ไหน
ตาย ตายอ่ะ อีวิว
ชนะอ่ะ
ไอวิว
ตอนนี้ผมกำลังจะชนะแล้ว เย
เปิด้คลิปมายังไม่ได้แนะนำตัวเลยมาแนะนำตัวหน่อย มายืนตรงนี้เลยมา
ตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นใหม่ ก็เล่นกับน้องน้องเขามาได้แล้ว
สวัสดีครับผมกองโต้นะครับ ส่วนหัวเบคอนชื่ออะไร บอกเข้าไป
เบนเทนเป็นพี่ของกองโต้
คนนี้
โอเคโอเคไปแล้ว
ทีโบนั่นเองเป็นน้องของผมเองฮ่าฮ่าฮ่า
ตายแล้ว เอาจะไม่ตายไม่ได้
ตอนนี้ก็
เข้าน้ำตกแล้ว
แอบดีกว่าแอบ มองไม่เห็นหรอก
แอบในน้ำตก
ไปด้วย
จะกดยอดทำไม
เฮ้ย โต้ ดวงตา ดวงตา
นี่จะ
เราก็ต้องหนีกล้วยนั่นเองนะครับแบบนี้นะ
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาเล่น
ถ้าได้ยินเสียงรถก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับตอนนี้คือแบบรถผ่านเยอะมาก
ฝนตกด้วย
ฝนด้วย ได้ยินเสียงฝนก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับตอนนี้คือฝนตก
ตอนนี้เราก็จะต้องมารอเล่น
นั่นเอง
เรามารอเข้ากันตรงนี้แล้ว
ประตูเปิด
เอาเป็น
ยังไม่เปิดหรอ
อันแรกแหละ
อันแรกสนุกสุด
โอเคโอเค
เราต้องออกไปจากที่นี่กล้วยมันกำลังจะเกิด
หมดติดเชื้อไหม
เอาเป็นหมด
แล้ว
สองคน
หมดสองคนหรือหมดสองคน
ไม่เอา
ก็เข้ากัน
Banana eat
ดูสิตอนนี้โอ้
ผมไม่ได้เป็น
ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยมี
อย่า
ฮ่า
คนกอง
ฆ่าหนู
ฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่า
โต้ได้เป็น เอ้ยห้ามให้กองโต้ดู
ฮ่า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  วันนี้ผมจะมาล่าทุกคน นั่นเองในโรงเรียนแห่งนี้ฮ่าฮ่ ฮ่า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 
ว้ายตายแล้วมันมาแล้วหมดอะไร
เกิดแล้วหมวดธรรมดานั่นเองครับ
อ๋อหมดปกติ เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นห่างจากแถวนี้หน่อยวัยรุ่น ใจเย็นๆวัยรุ่นอย่าเพิ่งเข้ามาทาง
ไหนขอดูหน่อยอยู่ไหน
อย่า
อยู่ตรงไหนกันนะ
หนูอยู่นี่พี่โจ หนูอยู่นี่พี่โจ
ฮะ มืด เห็นคนแล้วอันนี้ไม่กินซะดีๆงำ งำ มาแน่ มาตรงนี้ งำ กินไป เฮ้ย งำไป งำ งำ งำอร่อยจริงๆ
เฮ้ย มีคนพยายามจะแกล้งผมแล้ว เมื่อกี้ ใจหาย เมื่อกี้ว่ามีตัวบ้าอะไรไม่รู้โผล่
งำ อร่อยจริงๆ อยู่ไหนกัน ไม่พี่แดกหน่อยแซ่ ไม่แดกหน่อยมาให้บานาน่าแดกหน่อย สิ ไม่บานาน่ากินหน่อยแล้ว อยู่ไหน มากินให้เรียบเลยคอยดู
คุณพี่บานาน่าอยู่ไหน
ใครเนี่ยใคร นี่ก็ใครเนี่ย โดนไปสิครับ นี่อีก ก็อีกคนไม่ยอมหนีด้วย
โอ้ตอนนี้ผมแอบเนียนมาก
ตายไปสิ งำ
แล้วมันมีใครไปอีกแล้ว
อร่อย
เรียบเลยเอ้ยสีขาวแล้วรอดตาย
คุณพี่บานาน่าอยู่ไหน
ตายไป4 คนแล้วนะครับตอนนี้ เหลืออีก3 นาทีประตูจะเปิด
ไว้แล้ว3 นาทีเท่านั้น เฮ้ยใครเนี่ย
สวัสดีพี่โต
งำ
อ้าวอย่างงามหนู
จะงำ
สวัสดีพี่กล้วย พี่เหงาไหม พี่อยู่ไหน
สีอะไรแล้วบอกหน่อย
สีขาวอยู่
หนูสีฟ้าอยู่เลยเนี่ยเพราะว่าหนูอยู่ใกล้พี่กล้วย
สีอะไรแล้วอ่ะพี่เทน
แล้ว สีขาวอยู่เหมือนเดิม
จริงเหรอ ทำไมไม่เจอ ฮะ
ว้าย
เอ๊ะ ไหนบอกสีขาวไหนบอกสีขาวแล้วอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ งำ
เออแล้วมันกับ ไม่นะ
ไหนบอกสีขาว
ไม่ว่าจะโกหกมันซะหน่อย
ยูหลอกมีไม่ได้หลอกยูแต่ยูหลอกมี
ดูมาดูของคนอื่นก่อน
อยู่ไหนบอกด้วย คนอื่นอะของคนอื่นอยู่ไหน
ไม่บอก
ต้องบอก พวกนายจะได้แพ้ไงล่ะ
ฉันจะดูแค่กล้วยอย่างเดียว ไม่แพ้หรอกเหลืออีกแค่2 นาทีประตูก็เปิดแล้ว
สวยแล้วสวยของจริงเลยใครเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
เหลืออีกตั้ง4 ยำยำยำ
ไม่เนียนรวยด้วย เอ้ยอยู่ไหน เมื่อกี้วิ่งมาจากตรงนี้ใช่ไหม ตัวนั้นหายไปไหนแล้วอะ อยู่ในห้องสมุดเหรอ อยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่
เย้ตอนนี้ ประตูจะเปิดแล้ว
ไม่ได้การละ
ตอนนี้เรากำลัง AFK อยู่กับกล้วยกล้วย ที่มันกำลังตามหาคนกินเพราะมันหิว
ใช่ผมหิว อยู่ไหนเนี่ย
เย้อีกแค่1 นาทีประตูก็เปิดแล้ว
ที่บอลอยู่ไหนเนี่ย แต่นายก็ตายอยู่ดีนายก็แพ้อยู่ดีเพราะนายตายไปแล้ว
เจ้า ช่างเถอะอย่างน้อยคนอื่นก็ชนะ
ไอ้วิญญาณ
<laughs> ถึงฉันเป็นวิญญาณฉันก็พูดได้
วิญญาณไม่ต้องทำมาเป็นเก่งเลย
ฉันจะทำเป็นเก่งยังไงทีมมนุษย์กระหลอด
แต่นายไม่รอด
ใช่แต่ฉันไม่หลอดแต่ทีมมนุษย์หลอด
อยู่ตรงไหนก็เอ้ยใครเนี่ยตรงนี้
นายก็เหมือนกันแหละอย่าทำตัว เป็นเก่งเลย
สวัสดีไม่กลัวหรอไม่กลัวหน่อยหรอ
เออ มีคนนึงเหลือเลือด3เลย แกแพ้แล้วอีกเจ้ากล้วย ใบให้ มีผู้ใดก็ไม่รู้อยู่ในห้องสมุด
งำ อร่อยจริงๆคนนี้
อีกล้วยโง่ฉันออกแล้วนะบาย
ออกไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะใครอะ ทำไม FK อะ
ยังมีผู้หญิงอีกคนนึงอยู่
คุณ ทำไมคุณ FK ตายตายซะ
แต่ยังไงฉันก็ชนะ
อย่างน้อยก็ได้ coin มา10เย้เลเวล6แล้วแม่งรอดอยู่กันแค่สองคน คนอื่นก็
เขาเรียกว่านักฆ่ามือฉมัง
ไปหวานหมด
ก็เก่ง
เอาโหมดแพร่เชื้อเปล่า
เอิมแพ้เชื้อ
มันยาก
โหมดติดเชื้อ
โหมดติดเชื้อมันยาก แถมถ้าเหลือ1 นาทีประตูก็จะไม่เปิดด้วย เราต้องทำ quest ให้หมดเท่านั้น ประตูถึงจะเปิด
งั้นก็เอาเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมซูเปอร์มาร์เก็ต
งั้นก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย